เขาบอกว่าคุณนุ้ยอะสามีคุณอะเบื่อกลิ่นตัวคุณว่าคุณอะบ้าทำงานไม่ดูแลตัวเองจริงหรือเปล่า
เมื่อก่อนนะใช่ เมื่อก่อนยอมรับ แต่ตอนนี้ปรับตัวเองใหม่หมดแล้ว เป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงจ่อให้แต่งงานหรือไม่แต่งงาน เราต้องมีกลยุทธ์ มัดใจสามี
หุยอยากรู้เลยอะ
นี่เลย Madame fin นี่จัดไปเลยพี่ก้อง
อืม
มาดามฟินเนี่ยอย่างที่บอกอะคือว่าตั๊กทึ่งเขาตรงที่ว่าตัวตั๊กเองเป็นคนบ้าเรื่องน้ำหอม แต่ว่าตั๊กรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้น้ำหอมที่ตามเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยมันมีอย่างนึงที่มันไม่ตอบโจทย์ตั๊กก็คือความคงทน
อืม
แต่ของ Madame fin เนี่ยสิ่งที่เขาแบบว่ามัดใจตั๊กเลยคือ
อืม
เรื่องกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะ ความคงทนเขาคือเราฉีดอะเช้าจดเย็นนะมันอยู่ติดเราตลอดเลย
อืม อื
และที่สำคัญเนี่ยตั๊กชอบตรงที่ว่ามันเอามา
ม
mix กันได้อะสมมติในอัมมีสีดำสีแดงสีเขียวเนี่ยนะพี่ก้องอะสีดำเรามาฉีดสีแดงก็กลายเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
อืม อืม
อะสีแดงมาฉีดกับสีเขียวก็ไปกลายเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เพราะของคนอื่นเนี่ยนะมันต้องกลิ่นใครกลิ่นมัน
ใช่อะสิ
ผสมไม่ได้แต่ของ
ใช่
Madame fin ที่คุณใช้อยู่เนี่ยผสมกันได้ทุกกลิ่นเลยโอ้เลิศ
ผสมอ่าใช่แล้วมันก็จะเกิดกลิ่นใหม่หรือแม้แต่สีแดงอันเดียวเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยนะฮะฉีดตัวตาก็จะเป็นกลิ่นหนึ่งแต่ถ้าเกิดไปฉีดที่อาจารย์ช้างก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
อืม อ๋อเห
นี่เห็นไหม
อืม
รอ
เลิศไหมล่ะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งสมมติใครเดินผ่านเราอย่างเงี้ยแล้วแบบ เราต้องหันไปมองเขาอะใช่ไหมืพี่ก้องเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญต้องจะให้ความสำคัญในเรื่องกลิ่นมากๆเลยฮะ
อ ม อื
แล้ว
ม
อืม
ปกติผสมยังไงอะคะ
อ่ะไดพี่บอกเธอสมมติว่าเงี้ยแบบไดว่าเอ๊ะฉีดทุกวันแล้วลองเปลี่ยนเป็นกลิ่นอื่นมาอ่ะไดเอาสีแดง
อืม
ฉีดนะกับสีเขียวก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลยลูกนี่ฉีดไป
อ๋อ
โอ้ย
นี่เป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลยเนี่ยมันเปลี่ยนได้ถึงเจ็ดกลิ่น
โอ้โห
เจ็ดกลิ่นนะสามขวดเนี่ยได้ถึงเจ็ดกลิ่นและที่สำคัญเนี่ยแต่ความรู้สึกว่าคนเราพอตัวเรามันหอมเนี่ยมันจะมีความมั่นใจเนาะแล้วคนข้างๆอ่ะเขาก็จะพลอยมีความสุขไปด้วยอันนี้สำคัญ
อืม จริง อันนี้
โหนี่
มาก
เห็นด้วย
ฉีดปุ๊บนี่ผมรู้สึกไขว้เขวเลยนะเนี่ย
โอ
ๆอย่าขอร้องอ้ย่าอย่าอย่าตามไปบ้านอย่า
เจ็ดวันเจ็ดกลิ่นเลยนะคะ
เออแล้วเขาได้รับรางวัล
โอ้
Elle Beauty Star Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยเห็นไหมเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนาะนี่ใช่ฮะ
อืม อ๋อ แสดงว่าคุณก็ใช้อยู่ประจำหลังๆนี่คือใช้ไปตลอดเลย
ไม่ใช่หนูคนเดียวสามีสามีก็ใช้แม่หนูก็ใช้คือเนี่ยใช้กันทั้งบ้านเลยติดเลยนี
โอ้โ
คุณคุณ
่
ห
ตั๊กชอบชอบสีอะไรมากเป็นพิเศษฮะ
เออถ้าเกิดถามนะจำหนูก็ชอบทุกสีเพราะว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยมันจะให้ความแบบ ความรู้สึกมันแตกต่างกันไปสีดำเนี่ยฉีดก่อนนอน
อืม
อ่าอ๋อฉีดก่อนนอน
ฉีดก่อนนอนแต่ไม่ได้นอน
มันดูลึกมันดูลึกลับ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
ฉีดก่อนนอนแล้วคุณ
น้ำหอมฉีดเราไม่ได้นอนหรอคะ
อ
เนี่ยฉีดก่อนนอนแต่ไม่ได้นอน
ืม
คุณสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนหรือว่าไง
ย้ายตู้ย้ายเตียงจัดที่หลับที่นอนใหม่
อ๋อ
มันเซ็กซี่
อ่
อ่า
สีดำนี่มันจะเซ็กซี่ลึกลับน่าค้นหาส่วนนี่สีแดงมันก็จะแบบเซ็กซี่แบบน่ารักคุณหนูคุณ
า แดง
เย้ายวน
หนู
อ่
เย้า
เออเย้าย
า
ยวน
วนส่วนสีเขียวมันก็จะเท่ๆอ่าเป็นสาวมัดมั่นนี่
อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดพี่อยากเป็นเหมือนเด็กนักศึกษา
สีแดงฮะ
สีแดง
สีแดงนี่
วันนี้อยากลึกลับเซ็กซี่
เมื่อกี้นะตักฉีดสีแดงนะเมื่อกี้ไปเจอน้องตุมตามอะตามเดอะสตาร์ก็โดดใส่เลย
อืม อืม โอ้โห
ทำไมกระโดดใส่ทำไม
หอม
โอ้
บอกอุ้ยพี่ตั๊กฉีดเลยเนี่ยหอมมากเลยเลยโอ้โหฉีดนะจัดไปพี่ก้อง
แต่คุณตั๊กคุณตั๊กแล้วเวลาเราเวลาเออฉีดเนี่ยผมต้องมีเออครีมเคลิมด้วยไหม
จะบอกว่าตอนนี้เนี่ย Madame fin นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาไม่ได้มีแค่น้ำหอมนะคะตอนนี้นี่มีนี่เลยค่ะเป็นโลชั่นโลชั่นน้ำหอมตามแต่ละหลอดนี่เห็นไหมตามตามนี่เลยนี่เห็นไหม
อ๋อ กินกินเดียวกับน้ำหอม
อ
กินได้กับน้ำหอืมเลย
เลย ครับ
มันจะยิ่งให้น้ำหอมเนี่ยติดคงทนยิ่งขึ้นไปอีกทีนี้นะโห
ม
หอมทั้งวันก็คือว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้นะ
อ๋อ
Madame fin นั้นนอกจากจะมีโลชั่นน้ำหอมแล้วนี่เอาล่าสุดเลยไหม
เออ
มีครีมอาบน้ำนะจ๊ะ
ว้ายตายแล้วโอ้
ว้า
มีครีมอาบน้ำ
my god
ว
ก็ตามกลิ่นของน้ำหอมอีกเหมือนกันเราจะได้หอมตั้งแต่อาบเลยหอมตั้งแต่อาบเลยอาจารย์
อ๋อ
อ
จ๋าอือืฮึ
ม
แล้วจะอาบน้ำเสร็จไหมนั่นน่ะ
ก็นั่นนะสิอ่า
คืออย่างนี้คุณรู้ไหมคุณยิ่งใช้ครีมอาบน้ำน้ำหอมแล้วก็ครีมตัวเดียวกันนะมันจะยิ่งหอมทั้งกลุ่มเลย
มันจะส่งเสริมกันแล้วหอมยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยคุณผู้ชมค่ะ
โอ้
หอมติดจนคุณอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งเลยเอางี้ละกัน
อืม
อาบน้ำด้วยนี่เลยครีมอาบน้ำของเขาและตามด้วยโลชั่นแล้วก็ตามด้วยน้ำหอมจบ
แล้วถ้าเกิดพี่ก้องอยากซื้ออย่างเงี้ยมันต้องซื้อแยกหรือเปล่าหรือยังไง
นี่ พี่ก้องพี่ก้องอย่าไม่รู้จะพูดไงนะจริงๆเลยพี่ก้องฟังนะหยิบโทรศัพท์มาเลยพี่ก้อง
เออ เออ
แล้วพี่ก้องกดไปที่นี่เลยศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกเซตนี้ขายดีมากหรือไม่ถนัดโทรก็ไลน์ก็ได้แอดฟินเก้าอ่ะโปรวันนี้นะขอบอกว่าไม่ให้เสียชื่อ
อ๋อ
พี่ก้องเลยโปรวันนี้คุณผู้ชมคะซื้อน้ำหอม
อ๋อ
Madame fin สีดำแล้วก็สีแดงปกติสองขวดเนี่ยเกือบ สามพัน นะแต่วันนี้ค่ะลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอนะโทรมาตอนนี้เดี๋ยวนี้นะพี่ตั๊กแถมสีเขียวให้ไปอีกหนึ่งขวดนะและยังไม่แค่นั้นค่ะแถมโลชั่นให้อีกนะฮะนี่ไปเลยสามหลอด
อืม โอ
แถมโลชั่นด้วย
และยังไม่แค่นั้นอาจารย์แถม
้
ฮะ
ครีมอาบน้ำอีกสามหลอด
โอ้ my god
โอ้โห
เท่ากับซื้อสองแถมเจ็ดรวมเป็นเก้าชิ้นเก้าชิ้นฟังไม่ผิดเกือบ หกพัน นะเซตเนี้ยแต่จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันได้ไปเก้าชิ้น
เก้าชิ้น
และหอมยี่สิบชั่วโมงเลยอะ
คุณคุณตั๊กถามเจ้าของว่าเดี๋ยวเขาขาดทุนนะ
โอ้โหก็คือว่าในยุคโควิดแบบนี้น้องทรายอยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีและราคาเอื้อมถึงได
อ้ืม
และเป็นของที่มีคุณภาพระดับโลกด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะเก้าชิ้นจ่ายเพียง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอย่าช้าค่ะศูนย์ สองค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกหรือว่าไลน์แอดฟินเก้านี่เซตนี้จุใจไหมล่ะพี่
ถูกใจมากเลยซื้อแค่พันเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหม
ได้ไปเก้าชิ้น
เก้าชิ้นเลยคุณตั๊ก
เก้าชิ้น
มั่นใจยังไงบ้างกับน้ำหอม Madame fin
เขาได้รางวัลระดับโลกอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปแล้วและคุณผู้ชมขาคุณภาพนี่นะคะเขาก็ใช้หัวน้ำหอมระดับฝรั่งเศสเลยนะคะและเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าของเราเนี่ยสู้ต่างประเทศเขาได้เลยเป็นคุณภาพที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดมากๆรางวัลก็การันตีเยอะแยะเยอะใช้หัวน้ำหอมเดียวกับหัวน้ำหอมเลยโลชั่นหรือครีมแบบนั้นเนี่ยใช้หัวน้ำหอมเดียวกับน้ำหอมตัวนี้เลยนะ
อืม อืม อ๋อเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นมันเลยติดทนและที่สำคัญมีการบำรุงด้วยทาไปในบำรุงผิวให้เราเนียนนุ่มด้วยหยิบโทรศัพท์มานะเพราะว่าโปรนี้โปรหนักมากๆและขายดีมากๆ
อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสี่ หกสี่หกหก หรือว่า ไลน์ แอดฟินเก้าค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำหอมสีดำหรือว่าสีแดงสองขวดนี้นะคะ เกือบ สามพัน เข้าไปแล้วนะคะ แต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วพี่ตั๊กแถมสีเขียวให้ไปอีกหนึ่งขวด ยังไม่แค่นั้นนะคะ แถมโลชั่นนี่ไปอีกสามหลอด แล้วก็ครีมอาบน้ำอีกสามหลอด ทั้งหมดเนี้ยอ่ะเก้าชิ้นน่ะ เกือบหกพัน
อืม
แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะคุ้มใช้ได้
อืม
นานเกือบหกเดือน
โอ้โห
นะโทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก หรือ add ไลน์ แอดฟินเก้าค่ะนี่
อู้ตายแล้วนี่ไงชุดนี้ผัวรักผัวหลงเลยช่วงหน้าไหนขาเรามาคุยกันต่อเรื่องผัวผัวดีกว่าไหม